เรามากันต่อเลยนะครับ นี่ นะครับ ให้ชมกัน นะ องค์นี้เนื้อดินเผานะครับ เนื้อดินเผา นะครับ ของที่ไหนอ่ะ นะ องค์นี้นะครับ หลวงพ่อโตนะครับ กุวัดชีปลาขาวหายจังหวัดพิษณุโลกนะครับ องค์นี้นะครับ โอ้โหดูพุทธลักษณะนะครับ จะเป็นเฉกเช่นเดียวกับนะครับ กู่วัดบางกระทิงนะครับหลวงพ่อโตกู่วัดบางกระทิงอยุธยานะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะครับคล้ายๆกันนะครับ บัวคว่ำบัวหงายนะครับดูความอ่อนช้อยความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ นะครับ นี่ดู ด้านข้างนะครับ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ หลังกาบปาดนะครับ นี่นะครับ ของเทียมจะไม่ค่อยสนใจด้านหลังเท่าไหร่นะของเทียมนะครับ เนื้อดินแรงอ่ะนะครับ แบบละเอียดนะดินแบบนี้คือแบบละเอียดนะครับกองแบบละเอียด นะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับที่จริงดินแรงเนี่ยนะครับไม่ต้องเผาเขาก็ แข็งตัวตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อ ผมได้ทักษะสันนิษฐานว่าเพื่อให้เกิดนะครับความคงทนความแข็งแกร่ง และว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่นะครับ มีการเผานะครับ บางช่วงก็จะยังไม่ถูกเผาเนี่ยอย่างเช่นช่วงนี้นะครับนี่นะครับ ก็ยังจะเป็นเนื้อสีดินแรงอ่ะเนื้อสีเหมือน นางพญานะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้ที่ถูกเผานะครับ นี่เป็นสีดำนะครับโอ้โห